โอเค สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Looper ที วี นะครับ อยู่กับผม Looper Madness นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม Paint Tools SAI นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมวาดรูป สำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่าก็สามารถใช้กันได้นะครับ เด็กและผู้ใหญ่ก็สามารถมาฝึกวาดในโปรแกรมนี้กันได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลด โปรแกรมนี้กันนะครับ ก็ขั้นแรกมันก็โหลดได้ทั่วไปตาม Google นะครับ ก็จะมาแนะนำเว็บโหลด นั่นเองนะครับ ก็จะมาสอนโหลดด้วย นะ ขั้นแรกนะครับ พิมพ์ไปในเน็ตว่า P Paint to SAI ถาวรนี่นะครับ นะครับ ก็ จะเจอเว็บนี้ เดี๋ยวผมก็จะ ใส่ไว้ให้เว็บนี้นะครับ มันจะเป็นหน้า Facebook ผมก็จะใส่เว็บไว้ให้ ในใต้ description นั่นเองนะครับ นะ ก็ขั้นแรกนะครับ ก็ให้เรา คลิกเข้าไปในรูปนี้เลยครับ นะ นะครับ รอสักครู่ครับ โอเค ก็ โอเค ก็สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนั่นก็คือ เราจะต้องครับ เลือกว่า จะกดดาวน์โหลดอันไหนก็ดาวน์โหลดได้ทุกอันแหละครับ แต่ผมแนะนำ one two up นะครับ ก็ให้เรากด ดาวน์โหลดไปครับ โอเค ก็ให้กด skip this ad นี่นะครับ ก็ปิดอันนี้ โอเค อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้ว เมื่อโหลดเสร็จนะครับ มันก็จะ เราก็จะได้ตัวนี้มาครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็ เป็นตัว เอ่อ พูดไงดี ก็เอาไว้แตกไฟล์เพื่อเอาโปรแกรมมาติดตั้งนั่นเองนะครับ ก็นี่นะครับ เมื่อเราได้ตัวนี้มาแล้ว เราก็กดคลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์เลยครับ extract here นะครับ ผมก็จะคลิกตรงนี้แล้วมันก็จะแตกไฟล์ แล้วเราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ นะ เมื่อได้ตัวนี้มาเสร็จนะครับ ตัวเนี้ย อ่า มันจะอยู่ที่ว่าเราจะเซฟมันไว้ที่ไหน นะเนี่ย เราจะได้ตัวนี้มา ผมเซฟไว้ในไดรฟ์ D ครับ ครับ ก็ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปครับ มันจะเป็นการ ติดตั้งโปรแกรมนะครับ ก็รอมันจนกว่าจะติดตั้งเสร็จ ก็กด next next ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไปหน้าสุดท้ายติดตั้งเสร็จ นะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์นี้มาครับ ก็จะเป็นโฟลเดอร์ของโปรแกรม Paint to SAI นั่นเองนะครับ ก็วิธีตั้งง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้เว็บเอาไว้ใต้ description นะครับ เราจะลองเข้าไปดูในโปรแกรมกันครับ โอเค ก็หน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าว่างเปล่าๆ เราก็ต้องสร้างกระดาษขึ้นมาก่อนนะฮะ โอเค สร้างกระดาษขึ้นมาก่อนนะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่ใช้วาดรูปนะครับ ก็จะใช้ง่ายๆ ไม่ยากไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ <laughs> ก็ต้องมีการฝึกกันหน่อยเพราะว่าอุปกรณ์ของโปรแกรมนี้เยอะมากนะครับ นะครับ ก็ต้องฝึกกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะวาดเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เออ เดี๋ยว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 สีดำ เออทำไมไม่ติดวะอ๋อผมรู้ละ เดี๋ยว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 ทำไมไม่ติด เฮ้ย โอเค เออ อ่า ปึ๊บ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 นะ ก็ใช้เพนปากกาวาดรูปไป วาดอะไรของผม น้ำมะพร้าว เออบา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 นะครับ เมื่อเราวาดเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกเป็นนะครับ ก็จะเลือกได้ว่าจะบันทึกไว้ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็มาสอนวิธีดาวน์โหลดโปรแกรมวาดรูปง่ายๆนะครับ เป็นโปรแกรมที่สามารถใช้ได้ใช้ดีเลยทีเดียว เป็นโปรแกรมที่วาดรูปได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับ ก็มาลองโหลดกันดูได้นะครับ อืม เว็บอื่นก็มีนะครับ <laughs> ก็เว็บอื่นมีเว็บเยอะแยะครับใน Google Google นี่มีหลายสาระเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเราจะเลือกใช้ในทางที่ถูกหรือใช้ในทางที่ผิดนั่นเองนะครับ นะ โอเค สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ชอบมากกด Subscribe นะครับ โอเคครับ ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม